ถ้าพ่อมี A ใหญ่ แม่มี A ใหญ่ หนูจะออกมาเป็นจีโนไทป์เป็นไงนะลูกนะ A อะไรนะ A ใหญ่ A ใหญ่ โอเคนะ A ใหญ่ A ใหญ่นะคะ ก็แสดงลักษณะอะไรลูก เด่น ถ้าพ่อหนูเป็น A เล็กล่ะ แล้วแม่หนูเป็น A ใหญ่ หนูจะมีจีโนไทป์ออกมาเป็นอะไรลูก A ใหญ่อะไรคะ A ใหญ่ A เล็ก โอเคนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นเหมือนกัน ถ้ามี A เล็ก 2 อันนะลูก นี่เป็นลักษณะอะไรลูก จะแสดงออกเป็นลักษณะด้อย ดังนั้นลักษณะเด่นเนี่ยมันเด่นกว่า มันแสดงออกได้มากกว่า เห็นไหมคะ ลักษณะด้อยเนี่ยมันจะปรากฏเมื่ออยู่ด้วยกันเท่านั้น โอเคเนาะ เข้าใจนะคะ อ่ะ คราวนี้จากความรู้นี้นั่นเองไปเช็คกับครูซิเขาว่าอย่างไร นั่นเองดูนะลูก พ่อเนี่ยตาอะไรลูก ตาแฉก แม่ก็ตาแฉก ปรากฏว่าลูกออกมาเป็นตาอะไรลูก ตาแฉก อุ้ย และมีลูกตาอะไรด้วย มีลูกตากลม อ้าว พ่อแฉก แม่แฉก ลูกกลม แปลว่าลักษณะอะไรโดนซ่อนเอาไว้ลูก ตากลม แปลว่าตากลมเป็นลักษณะด้อย เก่งมาก อันนึงเอามาจากใครอะพ่อ อันนึงมาจากใครอะแม่ ทันไหมลูก แล้วเขาเป็นพันทาง โอเคไหมพ่อตาแฉก แม่ตาแฉก ลูกตาอะไรลูก ตากลม ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าใครที่มีลักษณะเด่นลูก ลักษณะเด่นต้องเป็นตาแบบไหนจ๊ะ ตาแฉก โอเคนะคะ โอเค โอเค ทันไหมเนี่ย ทันนะลูกนะ ต่อมาเขาพิจารณาขนยาวลูก ลูกจ๋าพ่อขนยาวจ้า แม่ก็ขนอะไรจ๊ะ ขนยาวเหมือนกัน ปรากฏว่าลูกเนี่ยมีขนอะไรบ้าง ขนยาว แล้วก็ขนอะไรอย่างเดียว ขนยาว ฟังนะ เราคำพูดเนี้ยเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเด่นหรือด้อยโน่ใช่ไหม เรายังไม่รู้ ไปดูต่อลูก เขาบอกว่าถ้าเขาเอาขนสั้น เจอกับขนอะไรลูก ขนสั้น ปรากฏว่าเฮ้ย มีลูกขนยาว มีลูกขนสั้น แปลว่าลักษณะอะไรเพิ่งแสดงออกเนี่ยลูกขนอะไรจ๊ะ เหมือนเดิมเลย ขนอะไรลูก ขนยาว เขียนเลย